โอเคครับ สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 ทุกคนนะครับ พบกับครูตูอีกแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ม.3 ดิม.3/1 พบกับครูตูอีกแล้วนะครับ ในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ รอบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ในโรงเรียนของเราคือแจกแจงให้ครูผู้สอนแต่ละห้องนะครับทำการสอนแต่ละห้อง รับภาระไปไม่มีการสอนคนเดียว2ห้องแล้วนะครับ เพื่อต่อเนื่องในการเรียนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับใครแล้วพูดเรื่องแสงไปแล้วนะครับ วันนี้ครูตูจะพูดเรื่องของในตา เนี่ยลูกตาเนี่ยลูกตาเนี่ยลูกตาลูกตาเนี่ยของเราเนี่ยฮะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องแสง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วนะครับครูตูนเปิดด้วยเรื่องแสงดูไหมฮะ พอด้วยเรื่องแสงปุ๊บเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันจึงทำให้ พูดเรื่องตาต่อเพราะว่าตาเราต้องอาศัยอะไรครับ อาศัยแสงในการมองเห็นนะครับครูตูนมาดูว่าอ๋อไอ้ที่เราให้เราเห็นได้มันคือตรงไหน และส่วนประกอบของตาเรามีอะไรบ้างนะครับ เรื่องนี้นะครับออกสอบบ่อยบ่อยมากแล้วเยอะมากแล้วเพื่อบางคนแบบสับสนว่าเอ๊ะ สายตาเอียงเกิดจากม่านตาหรือกระจกตาหรือจะเกิดจากเลนส์ตา อะไรมันคืออะไรกันแน่เห็นไหมแค่นี้ก็ตอบไม่ได้แล้วถูกไหมฮะวันนี้นะครับจะมาแจกแจงให้จะมาสรุปให้ว่าในตาของเราหรือลูกตาของเรานะครับ มันมีอิทธิพลของแสงมากน้อยแค่ไหนและทำไมถึงมีแสงเพราะอะไรนะครับบางคนตาบอดสีเพราะอะไรบางคนตาเหล่เพราะอะไรเห็นไหม เริ่มมาเลยไหมคอนเซ็ปต์เริ่มมาแล้วนะครับเหมือนเดิมครับการสั่งงานครูตูนก็เหมือนเดิมวิธีการไม่ยากเลยนะครับให้ทำการสรุปเนื้อหานะครับจากวิเคราะห์ตัวเป็นตัวหนังสือเนี่ยให้กลายเป็น mind map ให้เรียบร้อยนะครับรูปแบบการทำนะครับสมุดกระดาษมือถือคอมพิวเตอร์นะครับไม่จำกัดรูปแบบเลยทำยังก็ได้ครับแต่ขอให้ส่งพอนะครับวิธีการส่งก็ไม่ยากนะครับส่งรูปมาจบนะฮะเอาไป5คะแนนนะครับเหมือนเดิม ก็อยากให้เรียนกันนะครับถือว่าเป็นปีสุดท้ายแล้วครับก็ถือว่าก็ทำใจแล้วม.3 ไม่ค่อยได้เรียนหรอกแต่ว่าอยากให้เรียนกันนะครับเจอกับครูตูนทั้งทีเนาะ โอเคก็ไม่เป็นไรครับมาพบกันแน่ๆนะครับกับบทเรียนที่จะเจอกันในวันนี้คือลูกในตานะครับอันนี้ครูตูนหาลูกตามาจริงเลยนะลูกตาเป็น 3D มาจริงเลยนะครับถือว่า เป็นภาพจริงที่เราหาดูได้ยากดีกว่าเอางี้ดีกว่าเนาะโอเคแล้วเจอกันในคลิปเลยครับแล้วเจอกันในบทเรียนเลยไป โอเคสวัสดีนักเรียนชั้นม.3 ทุกคนนะครับรอบนี้นะครับเป็นเรื่องที่ครูตูนจะสอนต่อจากเรื่องที่แล้วก็คือเรื่องของแสงและการมองเห็นใช่ไหมรอบที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของแสงไปแล้วรอบนี้มาพูดถึงเรื่องการมองเห็นดีกว่าแน่นอนครับการมองเห็นหรือการมองดูสิ่งรอบตัวเราสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เศร้าเรื่องที่มีความสุขเรื่องที่เสียใจนะฮะก็ต้องใช้อะไรครับใช้จมูกดูได้ไหม ไม่ได้ใช้ปากดูได้ไหมไม่ได้นะครับเราต้องใช้อะไรครับใช้ดวงตาในการดูอ่ะนี่คือภาพนะครับเขาเรียกว่าภาพ 3D Sketch นะครับเป็นภาพลูกตาของเรานะครับเป็นภาพลูกตาเราที่เป็นลักษณะจริงๆนะครับที่มองจากด้านข้างนะครับเราเรียกว่าภาพ 3D Sketch สามารถหาได้จาก เว็บ Pinterest นะครับก็คือไปหาได้เลยนะครับเป็นภาพที่หาดูได้ยากแล้วก็ส่วนใหญ่ Google จะไม่ค่อยมีแบบนี้นะฮะ โอเคมาดูกันนะครับถามว่าทำไมครูตูถึงเอารูปจริงมาแน่นอนว่า1เลย หนังสือไม่มี2เลยครูอยากให้เห็นว่าจริงๆมันเป็นยังไงนะครับนี่คือลูกตาจริงนะครับเป็นเหมือนก้อนวุ้นก้อนหนึ่งเห็นไหมก้อนวุ้นก้อนหนึ่ง โอเควันนี้พูดง่ายๆ เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ ว่าดวงตาของเราเนี่ยที่เราใช้การมองเห็นเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างแบบเจาะลึกเลย ซึ่งในตอนที่คาบเรียนเนี่ยครูตูนอาจจะ ใช้เวลาในการพูดอาจจะน้อยเกินไป แต่รอบนี้คือครูตูนมีโอกาสพูดได้เยอะแล้วนะฮะเรามาดูก็เป็นยังไง ส่วนประกอบในตานะครับ ส่วนประกอบแรกนะครับ เราเรียกว่ากระจกตาหรือคอเนียนะครับ อยู่ที่ผิวหน้าของเราและก็หุ้มในตาไว้ เป็นตัวกลางโปร่งแสงอ่ะ ถามว่ากระจกตาอยู่ไหน นี่ครับ กระจกตาคือแผ่นนี้ นี่แผ่นนี้เห็นไหมแผ่นนี้แผ่นนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เรียกว่ากระจกตา โปร่งแสงหมายความว่าไงครับ โปร่งแสงคือยอมให้แสงผ่านนะครับ ยอมให้แสงผ่าน โอเคนะครับ ยอมให้แสงผ่านบางส่วนนะครับ นี่คือกระจกตาอยู่ตรงนี้ นี่เห็น อันนี้ของจริงเลยเนี่ย ตาจริงๆเลยเนี่ย ลูกตาจริงเลยเนี่ย โอเคนะครับ ต่อไปเมื่อรู้กระจกตาแล้วตัวนี้ครับ ต่อไปเลนส์หรือเลนส์ตานะครับ เลนส์ตาของเราจะเป็นเลนส์นูนนะครับทำหน้าที่การรับแสงจากวัตถุนะครับ แล้วก็สามารถยืดหยุ่นตัวเองได้นะครับ เพื่อสามารถมองเห็นวัตถุที่ระยะต่างๆ ได้ชัดเจนนะครับ เลนส์ตาอยู่ไหน เลนส์ตานะครับ จะอยู่ถัดจาก เลนส์ตาอยู่ถัดจากกระจกตาตรงนี้ นี่ช่วงนี้จะอยู่ทับซ้อนกันพอดีนะครับ กระจกตาคือป้องกันในตาเหมือนกับเกราะกำบังในตา แต่เลนส์ตานี่เหมือนเป็นกระจกจริงๆที่ใช้ในการรับภาพครับ อันนี้เรียกว่าเลนส์ตานะครับ อยู่ตรงนี้สีเหลือง เลนส์ตานะครับ มาแล้ว ต่อไปนะครับ กล้ามเนื้อยึดเลนส์ตาหรือ ciliary muscle นะครับ ciliary muscle เนี่ยหรือที่เราเรียกว่าสามารถในการหดตัวนะครับ แล้วก็คลายตัวได้ เพื่อบีบให้นะครับ บีบให้เลนส์นูนในตาเราเนี่ยมีความ ปิดให้รูตาแคบลง หรือเปิดให้รูตากว้างขึ้น ขึ้นอยู่กับว่าเรารับแสงแค่ไหนนะครับทำให้ ตาของเรานี่ด้วยทำให้ตาของเรานี่ด้วยเรียกว่านะ สามารถเหลือกบนเหลือกล่าง กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาได้กล้ามเนื้อตา ถามว่ากล้ามเนื้อตาอยู่ตรงไหนนะครับ กล้ามเนื้อตานะครับ ก็คือ จะอยู่ตรง บริเวณนี้ กล้ามเนื้อตาจะอยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่บริเวณ ช่วงนี้นะครับทำให้ตากลิ้งไปกลิ้งมาได้บริเวณช่วงนี้นะครับ กับบริเวณอยู่ด้านในครับ ตรงช่วงม่านตาช่วงนี้นะครับ คือทำให้ตาของเราสามารถขยับได้นะฮะ โอเคเนาะ สีเขียวของครูตูนนะครับ จะแทนอะไร สีเขียวของครูตูนจะแทน กล้ามเนื้อตานะครับ หรือ ciliary muscle นะครับ กล้ามเนื้อ ตา โอเคนะฮะ จะแทนแบบนี้ โอเค ต่อไปนะครับที่4คือม่านตาเลยครับ หรือ iris นะครับ ตัวนี้เรียกว่ามันเป็นเนื้อเยื่อนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า จะมีสีอะไรนะครับ แล้วแต่เชื้อชาติ ถ้าเป็นยุโรปก็จะเป็นตาสีน้ำข้าว ตาสีฟ้า ถ้าเป็นคนไทยก็ตาสีดำ ถ้าเป็นแบบชาวจีนๆหน่อยก็จะเป็นแบบออกน้ำตาลน้ำตาลอะไรเงี้ยนะครับ แล้วแต่เชื้อชาตินะครับ เอาง่ายๆคือม่านตาทำหน้าที่อะไรนะครับ ม่านตาทำหน้าที่ในการควบคุมปริมาณแสงที่เข้าตา ม่านตาอยู่ตรงไหนครับม่านตาอยู่ตรงนี้ลูกนี่ ม่านตาคือตรงนี้นี่ครับสีน้ำตาลรอบๆเห็นไหมนะนี่คือม่านตาเนี่ยที่ครูตูนจุดๆไว้เนี่ยสีน้ำเงินคือม่านตานะครับเห็นไหมเนี่ยม่านตาคือถ้ามีแสงเข้ามาก ม่านตาหด แสงเข้ามากแสงมากแสงมากม่านตาหดนะครับ แสงมากม่านตาหด แสงน้อย เปิด แสงมากหดแสงน้อยเปิดไปว่าไงถ้าตอนกลางวันนะครับแสงจ้าเข้าตาเรานะครับม่านตาจะทำการหุบลงเนื่องจากไม่ให้ตาเราถูกทำลายจากด้านในคือแสงไม่ให้เข้าแสงเข้าเยอะแต่ถ้าตอนคืนปุ๊บเกิดอะไรขึ้นม่านตาจะเปิดออกเนื่องจากอะไรครับแสงมันน้อยนะครับตาเราต้องรับแสงมากๆเพื่อรับภาพได้สังเกตได้ว่าตอนเราปิดไฟใหม่เนี่ยนะครับเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยแต่สักพักหนึ่งจะเริ่มมองเห็นวิวรอบข้างมากขึ้นนะครับนี่คือการทำงานของรูม่านตาหรือไอริสนั่นเองนะครับประมาณนี้นี่คือหลักการทำงานของมันนะฮะ ต่อมารูม่านตานะครับหรือ pupil นะครับอันนี้เรียกว่าเป็นช่องกลางม่านตาเป็นส่วนที่มีสีเข้มนะครับแล้วก็รับแสงผ่านรูม่านตาก็คือ รับแสงผ่าน เลนตาไม่ผิดรับแสงผ่านเลนตาเรียกว่ารูม่านตาเรียกว่า pupil โอเคนะ รูม่านตาก็คือมันจะเหมือนเป็น รูตรงนี้สีดำนี่ไง เนี่ยคือรูม่านตาเป็นสีก่อน สี เขียวเข้มแล้วกัน รูม่านตาคือตรงนี้นี่ ก็คือรับแสงจากเลนส์ตาอีกทีหนึ่งนะครับก็คือรูม่านตานะครับ ทำสีไปเลยนะตามสีไปเลย ต่อมานะครับอันนี้สำคัญมากคือเรตินา นี้เรียกว่ามันเป็นเหมือนบริเวณที่มีเนื้อเยื่อสีดำชั้นในสุดนะครับประกอบด้วยใยประสาทที่ไวต่อแสงเยอะมากๆเลยนะครับโดยที่จะแบ่งเป็น2รูปแบบเซลล์ก็คือรูปแบบแท่งก็คือ rod cell แล้วก็ รูปแบบกรวยซึ่งรูปแบบแท่งเนี่ยจะเป็น เซลล์ประสาทในตาที่ไม่สามารถจำแนกสีได้นะครับมองเห็นแค่สีขาวดำนั่นเองส่วนเซลล์ประสาทรูปกรวยนะครับไวต่อแสงมากคือสามารถเห็นแสงจำแนกสีได้คือสีเขียวสีเหลืองสีแดงพวกนี้นะครับเราเรียกว่าซุปรูปกรวยนะครับแล้วก็เซลล์ประสาท2อันนี้ถ้ารวมกันเรียกว่านะครับ optic nerve นะครับก็คือ ประสาทตานะครับซึ่งทำหน้าที่ในการเปลี่ยนสัญญาณแสงเป็นสัญญาณไฟฟ้าเข้าสู่สมองแล้วก็แปลความหมายออกมานะครับ ง่ายๆข้างในนี้นะครับข้างในตาเราเนี่ยนะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า เซลล์ตาอยู่นะครับ เซลล์ในตาอยู่นะครับซึ่งมันจะเป็นเซลล์สิ่งที่เรียกว่าเซลล์ ในตรงเนี้ย บริเวณเนี้ยข้างในเนี้ยนะครับมันจะมีสิ่งเรียกว่าเซลล์รูปกรวยอยู่ เซลล์รูปกรวยนะครับ กับเซลล์รูปแท่ง ซึ่งเซลล์รูปกรวยนะครับทำหน้าที่ในการมันจะแจกแจงสีได้มากกว่าเซลล์รูปแท่งนะครับรูปกรวยนี่คือจะเห็นสีนะครับเห็นสีอันนี้เห็นสี สีเขียวสีแดงสีฟ้ารูปแท่งคือเห็นเป็นขาวดำ ส่วนใหญ่แล้วนะครับคนที่เป็นตาบอดสีนะครับจะมีความปกติคือเซลล์รูปกรวยผิดปกตินั่นเองนะครับวิธีการคืออะไรนะครับเมื่อสองอันนี้นะครับรวมกันเราเรียกว่า optic nerve นะครับหรือเซลล์ประสาทตานะครับ optic nerve ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ทำการ เมื่อเราจำได้แล้วอ๋ออันนี้สีเขียวสีเหลืองใช่ไหมตัวประสาทตานะครับจะส่งกระแส เป็นพลังงานไฟฟ้าไปเข้าที่สมองนะครับ พลังงาน ไปที่สมอง สมองประมวล ผลว่าที่สีเราเห็นอ๋อสีเขียวสีแดงสีขาวอะไรพวกนี้นะครับนี่คือหลักการทำงานของเซลล์ประสาทตาในตาของเราก็ประมาณนี้นะครับโดยรวมแล้วนะครับมันคือสีเรียกว่าอะไรครับเลติอะไรครับ เรติน่านะครับทั้งหมดเนี่ยมันคือเรียกว่าเรติน่าเนี่ยเดี๋ยววงกลมให้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเซลล์ประสาทด้านในเรียกรวมๆคือเรติน่าจำแค่นี้ก็ได้ครับเรติน่าก็ได้ง่ายๆเลยนะครับนี่เซลล์พวกนี้ตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยสีฟ้าที่ครูวงเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าเรติน่าก็คือเนื้อตาทั้งหมดนั่นเองเนื้อตานั่นแหละนะครับเรติน่าเนื้อตา มันคือเนื้อตา ประมาณนี้ง่ายไหมรูม่านตามีแค่นี้จิ๊บจิ๊บเองใช่ไหมฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับครูตูนก็เหมือนเดิมนะครับขออนุญาตสั่งงานนะครับงานก็จะเหมือนเดิมคือให้เรียนทำการ ไปดูต้นคลิปก็ได้ว่าครูตูนสั่งงานไว้ต้นคลิปแล้วนะครับอันนี้เป็นบทเรียนข้างในคืออยากให้โฟกัสที่บทเรียนเนาะก็โอเคครับอยากให้ตั้งใจทำงานแล้วก็ทำงานส่งกันนะครับสำหรับนักเรียนชั้นม.3/1 ถึงคุณจะรู้ว่าไม่มีใครดูก็เถอะนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายของสัปดาห์ของเราแล้วนะครับคลิปสุดท้ายแล้วนะครับโอเคแล้วเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย